เนื่องจากวันนี้นะคะคุณผู้ชมนดุจเนี่ยได้ไปทานข้าวกับเพื่อนที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ย production ของ stepgeek เองเนี่ยมันก็สวยขึ้นเยอะเลยใช่ไหมแต่ว่าอยากได้บางอย่างมาประดับไว้ที่ฉากหลังค่ะคุณผู้ชมนดุจก็เลยไปได้อย่างหนึ่งมานี่เอามาอวดหน่อยจะแดนนี่นี่คือเฮดวิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมหรือว่านกฮูกของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะจ๊ะแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองตรงนี้เป็น vinyl figure นะคะคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โหสีสันเนี่ยดูดีเลยแล้วก็ตัวใหญ่มากๆก็เป็นของค่ายเดิมค่ะค่ายพ็อปนั่นเองซึ่งนดุจเนี่ยเคยรีวิวไปหลายตัวแล้วจะเป็นสไปเดอร์แมนเอยหรืออะไรเอยก็ตามแต่นะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูดีกว่าว่าเขาจะเหมาะสมที่จะมาวางไว้ด้านหลังฉากเราหรือเปล่าน่าจะน่ารักมากเลยนะคะอ๋อจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอีเซตันเขาลดราคาค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าเหมือนว่าจะไม่ต่อสัญญาใช่ไหมคะถ้าจะไม่ผิดเหมือนเพื่อนนดุจบอกก็เลยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปหาซื้อกันได้นะของในพวกเนี้ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแผนกอื่นก็น่าจะลดเหมือนกันนะอันนี้เนี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะอันนี้คือราคาเขาแต่ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนดุจซื้อมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็น่ารักดีอะอยากได้ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะโจทย์ของเราก็คือว่ามันต้องตัวใหญ่ด้วยแล้วก็สวยด้วย นะก็ไปเจอแกนดาฟมาแกนดาฟก็เป็นของ Lord of the Ring เนาะก็ดูดีนะเฮดวิกของเราน่าจะน่ารักกว่ามาแล้วเฮดวิกเฮ้ๆเป็นไงบ้างน่ารักไหมเฮดวิกเฮ้ยหมุนคอได้ด้วย <laughs> นี่เลยคุณผู้ชมแบบนี้แหละน่ารักมากๆเอามาวางไว้ตรงข้างๆฉากเราเนี่ยน่าจะดีมากๆเลยขนาดของเขาน่าจะสักประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าประมาณหน้านดุจเนี่ยประมาณหัวเนี่ยหัวคนเรานี่แหละตัวใหญ่เหมือนกันก็เลยคิดว่าโอ้ถ้ามาวางไว้หลังฉากมันน่าจะเด่นมากๆเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวลองวางไว้หน่อยสมมติว่านดุจวางไว้ตรงหลังฉากในส่วนของเราที่เรารีวิวแล้วกันเออน่ารักใช่ไหมแล้วก็ไปได้ตัวนี้มาคุณผู้ชมจากอีเซตันเหมือนกันอันนี้เขาจะเป็นตัวของกาชาปองนะเริ่มลดราคาแล้วเพราะว่าอย่างที่ว่าไปตอนแรกค่ะน่าจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็จะไม่มีอีเซตันแล้วเนี่ยตัวกาชาเนี่ยเขาก็เอามากองกองกันเต็มเลยค่ะเราก็เข้าไปเลือกได้เลยมีตั้งแต่ราคาห้าสิบเก้าจนถึงเจ็ดสิบเก้าบาทอันแรกของนดุจมาแล้วอันนี้จะเป็นกาชาที่ดุจเนี่ยอยากได้มากเพราะว่ามันเป็นรูปโทรศัพท์มือถือนี่อันนี้น่าจะห้าสิบเก้าบาท เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอามือถือมาลองอ่านดูว่ามันทำอะไรได้บ้างดีกว่าแบบเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะคุณผู้ชมไม่รู้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะบอกนดุจหน่อยได้ไหมนดุจก็ไม่รู้กันคืออะไรค่ะคุณผู้ชมใครรู้บอกหน่อยนะจะว่าพวงกุญแจมันก็ไม่ใช่นะจะบอกว่ากดแล้วจะมีอะไรขึ้นมาก็ไม่ใช่จะบอกว่ามันเหมือนเป็นป้ายบอกอะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่าเอาเป็นว่าคือตอนดูเราไม่ได้แกะนะคะเพราะมันอยู่ในกล่องนดุจก็ไม่ค่อยรู้หรอกมาดูกันหนึ่งกันอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทเออมาดูกันคืออะไรเอ่ย อ่า น่าจะเป็น หมวกหรือเปล่า หมวกน่าจะหมวกนะคะแต่เหมือนหมวกเด็กเลยอะหัวยังเราใส่ไม่ได้แน่นอนตึง เออหมวกจริงๆด้วยอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่หมวกเด็กด้วยเนี่ยอันนี้มันหมวกคนก็ไม่ได้มันเอาไว้ใส่ตัวอะไรได้บ้างเนี่ยไหนดูซิเรายังคงต้องพึ่งพา Google Translate อยู่นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าโพสสินค้านี้เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อแมวนะเอ้าแล้วถ้าเกิดไม่ทำมาเพื่อแมวแล้วจะให้ตัวอะไรใส่นะตัวติดหนึ่งขอดูหน่อยอืมไม่รู้ตัวอะไรอ่ะคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำมาไม่ใช่หมวกแมวนะห้ามเอาไปใส่แมวเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วมันเอาไปใส่ใครอ่ะคุณผู้ชมอ่ะช่างมันเถอะนะไม่มีอะไรแต่ประเด็นของเราที่เฮดวิกตัวนี้คุณผู้ชมเฮดวิกของเราก็ยังน่ารักนะจ๊ะแล้วก็น่าจะโดดเด่นมากๆคุณผู้ชมอันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆว่าเราน่าจะได้เห็นน้องตัวนี้เนี่ยปักหลักอยู่ที่ฉากหลังของนดุจเลยนะตัวหนึ่งตั้งพันแปดเนี่ยเกือบพันเก้าโอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็มาทักทายกันแค่นี้ละกันแค่ให้ให้รู้สึกว่าเออเราได้เจอหน้ากันบ้างเนาะเดี๋ยวจะลืมหน้ากันซะก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะถ้าเกิดว่าอยากติดตามว่านดุจทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย